รับแจ้งว่าจากนคร 64 หน้า60หมู่บ้านพระปิ่น7หมู่บ้านพระปิ่น7
ครับและตอนนี้นะครับ ผม
บ้านเลขที่ 74/112 เปลี่ยน
กับ น้องอาทรนะครับ ได้ออกมาจากที่เกิดเหตุแล้วตอนนี้ เราสองคนนะครับ กำลังจะมุ่งหน้าไปที่สถาบันนิติเวช เดี๋ยว น้องอาทรก็จะมาอยู่กับผมเป็นสมาชิกของ
รอพยาบาลที่5
บ้านของเรานะครับที่มีพี่น้องทั้งหมดแล้วตอนนี้รวมน้องอาทรเพิ่มมาเป็น18รายแล้วนะครับ ตอนนี้เรา จะอยู่ด้วยกัน อย่างมีความสุขนะครับผมจะอนุญาตให้น้องอาทรมาอยู่กับผมด้วยอีกคนหนึ่งเป็นสมาชิกเพิ่ม เป็นรายที่18นะครับก็อยู่ด้วยกันจนกว่า น้องก็จะได้มีบุญไปเกิดใหม่นะครับเราสัญญากันแล้วว่าน้องก็จะอยู่ อย่างให้คุณนะครับคุ้มครองป้องภัยให้โชคให้ลาภ ก็ เขาถือว่าเขาเป็นน้องคนสุดท้องณปัจจุบันนี้นะครับ
รับแจ้งว่ามีผู้ป่วยขอความช่วยเหลือ ที่หมายเวลานี้ 12:17
<laughs>
อาสาสมัครของพระนครใกล้เคียงกรมการขนส่งทางบก